ก็กราบสวัสดีกันนะครับ ก็อยู่กับผม santino1 นะครับ ก็วันนี้มีแพ็คเข้าใหม่นะครับ ก็อยู่แล้วพี่ก็จะมาจกนะครับ มาจกว่ะ <laughs> มาสุ่มนะครับ โอเค ก็ตัวที่ผมตั้งหลักไว้นะครับ ก็คือโดรานินโญ่ตัวนี้เลยครับ ก็ เป็น future เออไม่ใช่ future ดิไอ้สัสมันเป็นอะไรนะไอคอนเหรอเพิ่งมาปีแรกนะครับไอคอน แล้วปูโยผมก็อยากได้มาก ถ้าผมได้สามตัวนี้นะ ผมจะ full บาซ่าทันที เพราะว่ามีมาราโดน่าตัวหนึ่งนะครับ โอเคโดรานินโญ่นะ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแม่งไปเลยครับ แพ็คแรก โอ้โหแหลกเหลือเกิน ใครวะเนี่ย แม่งเยอรมันนะ ใครครับเนี่ย โอ้โห ไม่สวยเลยบอลทองก็ดีนะเพื่อนบอลดำก็ได้ โอเค โอเค เราจะรีบไปนะครับ โอเค ขอตัวเดียว ตัวอะไรนินโจ ปูโยก็ได้ ใครมันสเปนวะมิสซี่เหรอ ใครวะ เอ้บอลดำ ใครไม่รู้กองหลังนะครับ น่าจะเก่งอยู่นะครับ ตัวนี้แต่ว่า ผมไม่ใช่แฟนบาร์ซ่านะครับ ก็ไม่รู้จัก โอเค แพ็คต่อไปนะครับ ขอหน่อยไอ้ไอ้เฮ้ยสเปนอีกแล้วใครวะเนี่ย แอดมาดริดนะครับ ใครวะ ขอกรนะครับ โอเอไอ้นี่เก่งนะครับ น่าจะเป็นพี่โดคนต่อไปนะครับผม ขอหน่อย ขอหน่อยโดเรนโยตัวเดียวเอง โอเคจาน จัดไป มาหน่อยเพื่อน ไอโอ้ย กำสเปนอีกแล้วใครวะเนี่ยมอนเทาอีก เบอร์สิบเอ็ดใครวะ ก็โอเค ขอหน่อย ขอหน่อย ก็ใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ผมก็จะมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีแบบเออมาแจกบ้าง มาทำกิจกรรมบ้างประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย โอเค เรามาลุ้นกัน จังหวะนี้ก็ไม่มา ยังไม่มาอีก สเปนนะครับ ใครวะ โอ้ย ตัวเดิมนี่ว่ะ เราเคยได้แล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้เหลือ สี่พัน สี่พัน พ่อง สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับ โอเค มาหน่อยเพื่อน โดรานินโญ่เนี่ย เออ ต้องใช้สูตรแล้วว่ะ จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว กดไปเลยนะครับ ไอ้ มันก็ยังไม่มาอยู่ โอ้โห ยากเย็นจัง สเปนอีกแล้วใครวะเนี่ย มาดริดอะ ใครวะ โอ้ย ไอตัวนี้โรดิโก้นี่หว่า โอเค ผมน่าจะเก็บไว้เล่นนะครับ ตอนนี้ โอเค เราไม่ เราจะไม่ชักช้านะครับ เราจะไปอย่างไวเลย ทุย ลิ้นพันกันว่ะ เราจะไปอย่างไวเลยนะครับ โอเค จังหวะนี้ ใครวะเนี่ยสเปนเหรอ ฝรั่งเศสเอ็มเป้ปะเนี่ยมา เฮ้ยไอ้นี่ดาวรุ่งนี่หว่าเพชรแม่นงามฝรั่งเศส ทำไมเป็นบอลนี่วะโอเคเราจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ ไปโดรานินโญ่ ก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับโอ้โห เราก็หมดไปเยอะมากนี่ใครเนี่ยโอ้โห เลอมานะครับ เลอมาอะไรโอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จังหวะนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปอย่างเดียวเลยครับโอ้โห ก็ยังไม่มาใครประเทศอะไรวะเนี่ย โอ้ยไอ้นี้อาแจดว่ะ มาต้องใช้สูตรแล้วมาไม่สูตรแม่งไปเลย สเปนนะครับสเปนใครวะเนี่ย ใครวะ เบอร์ยี่สิบสองบาซ่าเฮ้ยอาซูฟาตินี่หว่า โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะมารีวิวตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่โกงมากนะครับ อายุน้อยแต่ว่าโคตรโหดเลย จากเด็กจากค่ายบาซ่านะครับ โอเค จังหวะนี้ก็ ขอเลื่อนด่วน มีอะไรบ้าง ขอหน่อยเพื่อน ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห ก็ยังไม่มานะครับก็รู้สึกว่าจะหมดไปเยอะแล้วนะครับเบอร์สิบสองใครวะเนี่ย ขอกอ ใครวะ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้นะ โอเคเราก็เหลือหนึ่งร้อยเพชรเอ้ยหนึ่งร้อยเพชรกับหนึ่งร้อยทองนะครับ เพราะว่า ผมอาจจะเอาคลิปก่อนหน้านี้มาใส่ด้วยนะครับอาจจะเป็นด้านหลังโอเค แต่ก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับโอ้โหออกยากออกเย็นใครวะเนี่ยเบอร์ยี่สิบสองอ่ะ ยี่สิบสาม เด็กมาดริดว่ะ โอเคนะครับก็เหลืออีกหนึ่งร้อยนะครับโอเคเราว่าจะได้กันไหมมาสุ่มกันนะครับครั้งสุดท้ายผมอยากได้มากนะครับโดรานินโญ่ไม่งั้นก็ ปูโยอะ ความรู้สึกนะผมว่าน่าจะ เก่งนะครับเลี้ยงบอลเก่งพวกนี้แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะด้อยกว่าใครนะกุลิตอะ เพราะว่ากุลิตเขาแข็งเขายิงแรงนะครับเขาเติมเกมเก่งนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นแบบเออสายเลี้ยงสายหลอกเนี่ยก็โดรานินโญ่แน่นอน จังหวะนี้ก็โอ้โห ไม่มาสักที ก็ผมคิดว่ากุลิตน่าจะ ดีกว่านิดหนึ่งนะครับเรื่องความแข็งโอเค โอเคก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับก็กดซับให้พี่ด้วยโอเคบ๊ายบาย
Boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
About that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball back in front. They really
Now, here comes the music. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom.
เชี่ยแม่งโคตรโกงครับมึงดู ไอ้เหี้ย อื้อหือ แม่งโคตรโกงอะ เบอร์สี่ โอ้โหบ่เห็นวะ